ค่ะ ข้อมูลผลกระทบจากน้ำท่วมอุบลราชธานีตั้งแต่ปี 62 ทำให้การทำงานของอาสาสมัครและหน่วยงานในท้องถิ่นรอบนี้จัดระบบได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จากข้อมูลเราพบว่าทรัพย์สิน 5 อันดับแรกที่เสียหายมากที่สุดคือ 5 อันดับนี้ค่ะ โทรทัศน์พัดลมที่นอนตู้เสื้อผ้า ชั้นวางหรือว่าตู้โชว์นะคะ ส่วนถ้าดูส่วนของบ้านเรือนจุดที่เสียหายหนักๆก็คือประตูหน้าต่าง พื้นบ้าน ผนังบ้าน ฝ้าเพดาน นี่เป็นข้อมูลพื้นที่ในระดับที่มีการเก็บข้อมูลอย่างละเอียดนะคะคุณผู้ชม อาสาสมัครล้างบ้านค่ะ จึงเป็นอีกทีมที่ตอนนี้ยังต้องการกำลังเสริมอีกเยอะค่ะ เพราะว่าพวกเขาและเธอเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญช่วยให้คนอุบลราชธานีซึ่งเผชิญกับน้ำท่วมผ่านวิกฤตนี้ไปได้ โดยเฉพาะคุณตาคุณยายผู้สูงอายุหรือว่าครอบครัวที่มีคนป่วยคนพิการนะคะ เป็นกลุ่มเปราะบางค่ะ การมีอาสาเข้าไปช่วยฟื้นฟูทำความสะอาดบ้าน จะทำให้กลุ่มเปราะบางสามารถเข้าไปใช้ชีวิตตามปกติในบ้านของพวกเขาได้เร็วมากยิ่งขึ้น ติดตามภาพส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมืองคุณประวิทย์ ตอพลค่ะ
เศษซากความเสียหายของบ้านเรือนและข้าวของเครื่องใช้ เป็นสิ่งยืนยันว่าชุมชนที่นี่ถูกน้ำท่วมสูง และเสียหายอย่างหนัก ภารกิจหลังน้ำลดคือ การเร่งฟื้นฟูทำความสะอาด ซึ่งหนักหน่วงไม่น้อยไปกว่าขณะเผชิญน้ำท่วม คุณยายยุพินผึ่งมา เป็นหนึ่งในชาวอุบลที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ จนต้องไปพักอยู่ที่บ้านญาตินานนับเดือน
มันแห้งแล้วก็อยากเมือ
อยากเมือ
ของเสื้อผ้าอยู่เทิงบ้านนั่นย้านเขาขึ้นไปเก็บเอา บาดนี้ตู้กับข้าวก็แช่น้ำ บ่จักตู้อันใดอันใดก็แช่น้ำอยู่หั้นเบิดทั้งลุ่มหั้นเอาขึ้นบ่ได้ พังเบิดล่ะอยู่ในหั้น
แม้ในวันที่น้ำลด การทำความสะอาดบ้านเรือนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเจ้าของบ้านหลายคนอยู่ในวัยสูงอายุ เรี่ยวแรงและกำลังใจต่างพัดหายไปกับน้ำที่เอ่อท่วม อาสาล้างบ้าน นำโดยมูลนิธิกระจกเงา จึงกลายเป็นอีกหนึ่งความหวังที่มาเติมพลังใจ และช่วยให้คุณตาคุณยายได้กลับเข้าบ้านเร็วขึ้น
เป็นธรรมดาที่ผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะคิดถึงบ้าน แล้วก็สภาพแวดล้อมบนศูนย์พักพิงกับที่บ้านมันคนละเรื่องกัน คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ต้องการกลับเข้าสู่บ้านเร็วกว่าคนอื่นทั่วไป เนื่องจากว่าพวกนี้ก็อยู่ข้างนอกมานานแล้วเป็นเดือนแล้วน้ำท่วม จริงๆก็น้ำก็อยากจะไปช่วยให้มากที่สุดนะแต่ว่า มันเยอะเป็นพันๆหลังดังนั้นเนี่ยเราก็จัด priority ว่ากลุ่มไหนเปราะบางที่สุดเราก็จะเข้าไปจัดการเรื่องตรงนั้นก่อน ที่ถ้ากลุ่มที่เป็นคนแก่คนป่วยอะไรเงี้ยก็จะถูกจัดวางเป็นอันดับต้นๆ
นอกจากอุปกรณ์ทำความสะอาดกำลังแรงกายจากอาสาสมัคร เช่น นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เยาวชนจากบ้านกาญจนา หรือศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษกต่างเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ผู้ประสบภัยได้กลับคืนชายคาบ้านเรือนอีกครั้ง ประวิทย์ ตอพล นักข่าวพลเมือง รายงาน
นี่เป็นภาพรวมทั้งสถานการณ์และภารกิจในสถานการณ์น้ำท่วมปี 2565 ที่ต้องบอกว่ายังไม่ผ่านพ้นไปนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาผ่านทาง Facebook Live นะคะ คุณชัยยันนะคะ สวัสดีทีมงานแล้วก็แฟงด้วยนะคะ อยากชวนแสดงความคิดเห็นกันหน่อยค่ะ ว่าในสถานการณ์อันยาวนานที่หลายคนต้องเผชิญกับสถานการณ์ภัยพิบัติแบบนี้และดูเหมือนจะถี่มากขึ้นจากสภาวะอากาศที่แปรปรวน คุณผู้ชมมองเรื่องนี้และการรับมืออย่างไร นอกจากความร่วมมือของท้องถิ่นอาสาสมัครและภาคประชาชนด้วยกันนะคะ อาสาสมัครนักเรียนนักศึกษาเยาวชนและคนที่สนใจ ยังสามารถใช้โอกาสนี้เข้าไปมีประสบการณ์ร่วม เราอาจจะไม่ได้เผชิญภัยพิบัติเพราะน้ำไม่ท่วมแต่อย่างน้อยอยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือพื้นที่ใกล้เคียง อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปรับรู้ข้อมูลจากพื้นที่ในแบบคนหัวอกเดียวกันนะคะ และอย่างไรอยากจะให้มองไปสู่ภาพใหญ่ว่าเราจะมีระบบบริหารจัดการและสร้างระบบในการรับมือภัยที่จะมาถี่ขึ้นแบบนี้ได้อย่างไร